ปัญหารุมเร้าที่เกษตรกรต้องเจอ ทั้งสภาพอากาศแปรปรวนคาดเดายาก โรคและแมลงทำลายผลผลิต ต้นทุนสูง คุณภาพผลผลิตต่ำ และรายได้ไม่เป็นอย่างที่หวัง ถึงเวลาต้องเปลี่ยนไปสู่การทำเกษตรสมัยใหม่ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตติดอาวุธ สร้างแต้มต่อในการแข่งขัน ด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งเกษตรกรและภาคธุรกิจ AXON AgriTech All in One Agriculture Platform เครื่องมือบริหารจัดการงานเกษตรครบวงจร ผู้ช่วยตั้งแต่วางแผนการปลูก ติดตามคุณภาพผลผลิต และวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก ขับเคลื่อนธุรกิจเกษตรด้วยสุดยอดเทคโนโลยีที่ใช้ในองค์กรชั้นนำระดับโลกด้วย AI Machine Learning Satellite OCR Multi-Factor Authentication และ Data Encryption FarmOne Application สำหรับเกษตรกร ผู้ช่วยวางแผนเพาะปลูก ได้นำ AI และ Machine Learning มาใช้ในการทำ Weather Forecasting Transformer Based Model Prediction จบปัญหาวัดดวงกับดินฟ้าอากาศ ด้วยข้อมูลพยากรณ์อากาศที่แม่นยำระดับแปลง และติดตามสภาพอากาศรายแปลง ด้วยความละเอียดสูงระดับตารางกิโลเมตร ลงลึกรายชั่วโมง และดูล่วงหน้าได้ถึง 14 วัน ครบทั้งอุณหภูมิ ปริมาณฝน ความชื้น และแรงลม นำ AI และ Machine Learning มาทำ Plant Disease Detection ด้วยเทคโนโลยี Image Processing จบปัญหาโรคและแมลงทำลายแปลง ถ่ายรูปวิเคราะห์โรคจากภาพได้รวดเร็ว แม่นยำ รู้ผลทันที ด้วยฐานข้อมูลโรคพืชจากแหล่งที่เชื่อถือได้ มีการแนะนำวิธีการป้องกันวิธีรักษา และยาที่ควรใช้ อีกทั้งยังมี Satellite Data ภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง ติดตามและวางแผนการเพาะปลูก จบปัญหาผลผลิตไม่เป็นตามที่คาดหวัง Land Plot ระบุตำแหน่งและคำนวณขนาดพื้นที่แปลงอย่างแม่นยำ และ Crop Monitoring NDVI วิเคราะห์ความสมบูรณ์ของพืชเทียบกับช่วงอายุ มีความละเอียดสูงระดับตารางเมตร และอัปเดตข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ แนะนำกิจกรรมเพาะปลูกตามช่วงเวลาที่เหมาะสม เชื่อมต่อข้อมูลกับผู้ดูแล เพื่อการทำงานร่วมกันและเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ FarmPro Application สำหรับผู้ดูแลเกษตรกร ติดตามคุณภาพผลผลิต ใช้ AI และ Machine Learning ในการทำ Optical Character Recognition หรือ OCR แปลงภาพเป็นข้อความอัตโนมัติ ประหยัดเวลาจัดการเอกสาร ลดความผิดพลาดจากมนุษย์ สามารถลงทะเบียนเกษตรกรได้ สะดวกและรวดเร็ว และนำเทคโนโลยี AI มาใช้ร่วมกับ Satellite สำรวจที่ดินที่มีศักยภาพ เพื่อเพิ่มโอกาสต่อยอดธุรกิจ ติดต่อเกษตรกรรวดเร็วแบบเรียลไทม์ผ่านการโทร หรือเดินทางไปยังที่ตั้งแปลงด้วย Google Map ตรวจสอบสถานะสัญญา และข้อมูลเบิกจ่ายปัจจัยการผลิต ติดตามรายการงานที่ต้องทำและบันทึกกิจกรรมทุกขั้นตอนดูแล ส่งต่อข้อมูลไปยังทีมบริหารธุรกิจ แสดงภาพรวมและข้อมูลเชิงลึกผ่านแดชบอร์ด บนระบบ Back Office และ Power BI ทั้งหมดนี้ได้รับการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล ด้วยมาตรฐานสูงสุด Multi-Factor Authentication ระบบยืนยันตัวตน เพื่อความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล และ Data Encryption ปกป้องข้อมูลสำคัญทางธุรกิจไม่ให้รั่วไหล Axon Architect เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี สู่วิถีเกษตรที่ยั่งยืน
หนึ่งในผู้นำด้าน AgriTech เทคโนโลยีพลิกโฉมคุณภาพชีวิต AXONS Driving Future for Lives.